Here is your YouTube video note in Thai language for the 2025 Electric Camper Trike Review. ยินดีต้อนรับสู่ออโตรีวิวช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์ล่าสุด ข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์แห่งอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรีวิวสุดพิเศษของ 2025 Electric Camper Trike ยานยนต์สุดล้ำที่ผสานระหว่างความคล่องตัวและฟังก์ชันการเป็นรถบ้าน เหมาะสำหรับนักเดินทางยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวก ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 2025 Electric Camper Trike โดดเด่นด้วยดีไซน์สุดล้ำพร้อมสีเบอร์กันดีระดับพรีเมียม ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างสูงพร้อมโลโก้บริษัทที่เรืองแสงเพิ่มความโดดเด่นเมื่อขับขี่บนท้องถนน กระจกหน้ารถได้รับการออกแบบให้ลดแรงต้านลม และช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้ดียิ่งขึ้น โครงสร้างกระทัดรัดแต่กว้างขวาง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานโดยไม่ลดทอนความสวยงามและสไตล์แห่งอนาคต ด้านสมรรถนะรถ3ล้อไฟฟ้ารุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ให้ระยะทางขับขี่ที่ยอดเยี่ยมต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ไม่ว่าคุณจะใช้ขับขี่ในเมืองหรือออกเดินทางไกล มอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังให้การขับขี่ที่ราบรื่น เงียบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบเบรกที่สามารถนำพลังงานกลับมาใช้ซ้ำได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน โหมดการขับขี่ที่หลากหลายช่วยให้สามารถปรับแต่งสมรรถนะให้เหมาะสมกับสภาพถนนและการใช้งาน โครงสร้างน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงช่วยให้การขับขี่คล่องตัว เหมาะสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการผจญภัย ภายในห้องโดยสารของ 2025 Electric Camper Trike ได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและใช้งานได้จริง หน้าจอดิจิทัลความละเอียดสูงให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ พร้อมระบบนำทางและความบันเทิงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ความสบายสูงสุด ส่วนด้านหลังเป็นพื้นที่สำหรับพักผ่อนและนอนหลับขณะเดินทาง ระบบจัดเก็บของอัจฉริยะช่วยให้สามารถพกพาสิ่งของที่จำเป็นได้อย่างสะดวก ไฟเลดภายในช่วยสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะเช่นบลูทูธการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบชาร์จไร้สายทำให้ทุกการเดินทางราบรื่นและเพลิดเพลิน เรื่องความปลอดภัยรถรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมเลน และระบบตรวจจับการชนตัวถังเสริมความแข็งแรงด้วยวัสดุที่มีความทนทานสูง เพื่อให้คุณมั่นใจตลอดการเดินทาง นี่คือบทสรุปรีวิวของ 2025 Electric Camper Trike หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามออโตรีวิวและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่และข่าวสารจากวงการยานยนต์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า